ทำไมวันนี้มีแต่คนด่าฉันเนี่ย search หาช่องแมรี่เวิลด์ดีกว่า เพราะว่ามันมีของฟรีเพียบเลย นี่ไง
พบกับช่วง Mary สอนรับของฟรีวู
Wow.
้สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พบกับช่อง Mary World นะคะ วันนี้ Mary จะมาสอนเพื่อนๆในการรับหมวกฟรีอย่างที่เห็นในตอนนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ มันน่ารักมากเลย แล้ว Mary ขอบอกก่อน ใครที่อยากได้ชุดที่ Mary กำลังใส่อยู่ในตอนนี้อย่าลืมไปดูคลิปนี้ด้วยนะจ๊ะ ไปดูกันเลยว่ารับแบบไหนหรือว่ารับยังไง map ที่เราต้องเข้าก็จะเป็น map นี้เลยนะคะ เพื่อนๆ เป็น map เดียวกันกับอันที่แมรี่สอนรับออร่าเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเข้า map ก่อนเลยเนาะ โอเค ตอนนี้แมรี่ก็เข้า map มาแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับเดี๋ยวแมรี่ขออธิบายก่อนนะคะ ว่าเราต้องทำแบบไหนนะคะ วิธีก็คือเราต้องเก็บดาวเนี่ยให้ครบตรงที่เขาบอกนะคะ แต่เดี๋ยวแมรี่จะให้ดูก่อนนะคะ ว่าดาวมันเป็นแบบไหนแล้วมันมีสีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆรูปร่างดาวก็เป็นประมาณนี้นะคะ พอเราเก็บเขาจะมีโชว์ให้ดูว่าเราได้มาแล้วนะคะหนึ่งดาว นี่ค่ะเพื่อนๆคือของที่เราต้องเก็บทั้งหมดดาวทั้งหมดนะคะ แค่เรากดมารูปดาวแล้วก็รูปที่เหมือนตุ๊กตาจับมือกันสองตัว นี่คือเพื่อนๆเราต้องเก็บให้หมดนี่เลยนะคะ มันค่อนข้างที่จะยากนะคะ เพราะว่าแมรี่เนี่ยเก็บเกือบจะ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้ว เดี๋ยวแมรี่ขอบอกในแบบว่าวิธีการรับง่ายๆหรือว่าเร็วๆขึ้นนะคะ ก็คือเราก็แค่เปิด YouTube ขึ้นมาแล้วเราก็เขียนว่าเขียนภาษาอังกฤษนะคะว่าวิธีรับดาวเอ่อใน map นี้อะค่ะมันรับยังไง เพราะว่าที่แมรี่บอกให้เพื่อนๆทำแบบนี้อ่ะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหายากนะคะ บางทีมันอยู่ในซอกมุมด้วย ที่แมรี่เก็บมาได้เนี่ยก็เพราะว่าแมรี่ไปดูคลิปของคนอังกฤษ มานะคะ ก็เลยทำได้ งั้นเดี๋ยวแมรี่ขอตัวไปเก็บต่อก่อนนะคะ แมรี่พูดเยอะแล้วไปแล้ว ตอนนี้แมรี่ก็เก็บอันสุดท้ายได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถึงแม้จะเก็บอันสุดท้ายได้ก็ยังไม่ได้รับนะคะ เพราะเราต้องกดไปที่รูปดาวตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ กดไปเลยนะ พอเรากดได้แล้วเนี่ยเราก็กดรูปเครื่องบินทีนี้มันก็จะพาเราไปที่สนามบินค่ะ พอเรามาถึงที่สนามบินแล้วให้เดินมาตรงนี้เลยค่ะ ตรงที่มันเป็นนิ้วมือหรือว่าตัว E นะคะ ทีนี้ก็กดไปที่หับสาวอเมริกานะคะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ พอเราลงมาจากเครื่องบินแล้วเราก็จะมีด้านขวานะคะ ว่าเราได้หมวกมาแล้วเดี๋ยว ตอนนี้เนี่ยก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครได้หมวกมาแล้วคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ คือมันน่ารักมากเลย งั้นเดี๋ยวแมรี่ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
ว้าวฉันได้ของฟรีแล้วเว้ย ขอเต้นก่อนนะสำหรับคลิปนี้แม่เอ้ย ไม่ใช่แมรี่สิ มิมมี่ขอลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เพื่อที่จะมีคลิปใหม่ๆที่สอนของฟรีมิมมี่ไปแล้ว บ๊ายบายง่วงจังเลยนอนแล้ว